สวัสดีครับ ผมนายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ วันนี้ผมเดินทางมาขายบ้านพร้อมที่ดินที่อยู่ ในเมือง สุรินทร์นะครับ อยู่ใจกลางเมืองสุรินทร์เลยนะครับ บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ ยี่สิบเจ็ด ตารางวา นะครับ พื้นที่ใช้สอยนี่ เจ็ดสิบ ตารางเมตรนะครับ อยู่ใจกลางเมืองสุรินทร์นี่เอกสารหลักฐานนี่เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ อยู่ติดกับถนนทางสาธารณประโยชน์ อย่างนี้นะครับ มีไฟฟ้ามีประปา เอกสาร หลักฐานโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันทีนะครับเป็นบ้านพร้อมอยู่นะครับ มีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องซักล้างแล้วก็ ระเบียงหน้าบ้านแล้วก็มีที่สวนหย่อมข้างหน้าบ้านนะครับเพื่อที่จะ จัดสรรในการ ปลูก ต้นไม้ประดับหน้าบ้านนะครับ วันนี้มาด้วยพร้อมบรรยากาศที่ร่มรื่นฝนฟ้า ตกลงมาชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวนะครับ เขตเมืองสุรินทร์ก็ได้นำมาบ้านมานำเสนอให้กับ พ่อแม่พี่น้องให้ได้ ชื่นชมแล้วก็ ตัดสินใจ ซื้อหานะครับท่านใดที่ ต้องการบ้านพร้อมที่ดินนะครับ บ้านหลังนี้นี่ เคยประกาศขายไปแล้วนะครับราคาเดิมก็อยู่ที่ หนึ่งล้าน สองแสนบาท ตอนนี้ปรับดั้มราคาลงมาเรื่อยๆนะครับอยู่ตอนนี้ อยู่ที่นะครับราคาขายล่าสุดตอนนี้นี่คิดว่า ราคานี้ ถือว่าถูกสุดๆแล้วนะครับ คงจะไม่มีอีกแล้ว ราคาขายขาย เก้าแสนห้าหมื่น บาท เก้าแสนห้าหมื่น บาทโอ้โหราคานี้นี่บ้านอยู่ในเมือง ในตัวเมืองนี่ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับนอกจากบ้านหลังนี้หลังเดียวเท่านั้นนะครับ นี่ เป็นบ้านสวยนะครับนี่ให้ท่านดูให้ท่านชมนะครับ บ้านพร้อมอยู่นี่โอนกรรมสิทธิ์เข้าอยู่ได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมพื้นที่ บริเวณด้านในของบ้านหลังนี้นะครับ เข้ามาก็จะเป็นโรงรถเนี่ยสถานที่จอดรถตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ แล้วก็ทางหน้านี้ก็จะเป็น ที่ดินนะครับไว้สำหรับปลูกต้นหมากรากไม้เพื่อ <laughs> บรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับ หน้าก็จะเป็นระเบียงนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นระเบียง มี ระเบียงมีที่นั่งพักผ่อนนั่งรับบรรยากาศตรงนี้นะครับหน้าบ้าน มีทะเลหน้าบ้านนะครับนี่ มีม้านั่งนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศของหน้าบ้าน โอ้โหราคานี้นี่ บ้านอยู่ใจกลางเมืองสุรินทร์ราคา เก้าแสนห้าหมื่น บาทนี่ หาไม่มีนะครับหายากหาลำบากนะครับมีถึงสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ นะหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวนะครับ หนึ่งห้องซักล้างนะครับโอ้โหนี่ พาท่านเข้าไปดูข้างในนะครับ นี่เข้ามาจะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับอยู่ตรงนี้ครับพื้นก็ปูด้วย ไม้ปาเก้อย่างดีนะครับ สะอาดสะอาดครับนี่โครงสร้างนี่แข็งแกร่งนะครับไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยรั่วนี่ เข้ามานี่เย็นสบายนะครับเข้ามาพื้นที่ในบ้านหลังนี้นะครับ มาก็ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับซึ่ง นี่ห้องน้ำก็ใหญ่โตนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนห้องนอนนะครับนี่นะครับห้องนอนก็พื้นที่ใหญ่กว้างใหญ่นะครับนอนได้หลายคน นะครับ นี่ พื้นก็ปูด้วยกระเบื้องอย่างดีสะอาดสะอ้านนะครับ น่าอยู่นะครับบ้านหลังนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ห้องนอนห้องที่สองนะครับ ก็ใหญ่โตเช่นกัน สามารถนี่พักอาศัยอยู่ได้ หลายคนนะครับตรงนี้นะครับ ห้องนี้นะครับห้องที่สอง แล้วก็มีแอร์ หนึ่งตัวนะครับแอร์หนึ่งเครื่องนะครับแถมตัวนี้แถมฟรีแอร์หนึ่งเครื่องนะครับตรงนี้ พาท่านก็ไปดูตรงนี้อีกตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับนี่ห้องครัวตรงนี้ก็สำหรับ นี่ทำกับข้าวกับปลาอาหารนะครับตรงนี้ สามารถที่จะ ทำกับข้าวทำกับปลาอาหารนะครับอยู่ตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับ ส่วน ด้านนอกตรงนี้นะครับ จะมีบันไดลงไปข้างหลังนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเป็นห้องซักล้างนะครับตรงนี้เป็นห้องซักล้าง นี่เสียงฝนตกลงมาน้ำ ฝนนะครับตกลงมานี่เป็นลงมาจากรางระบายน้ำเอ่อ เป็น รางระบายน้ำไหลลงสู่ท่อนะครับมีท่ออยู่ ตรงนี้นะครับนี่มีท่ออยู่นะครับ ไหลลงท่อบ่อพักเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่า น้ำ ท่วมน้ำหลากไม่มีนะครับการันตีได้เลยว่า บ้านหลังนี้ไม่มี น้ำท่วมไม่มี น้ำขังนะครับ เป็นการบริหารจัดการระบบน้ำนี่เป็นอย่างดีนะครับการันตีได้เลยนะครับ ในบ้านหลังนี้ไม่มี เรื่องปัญหาน้ำท่วม แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนี่เรื่องการบริหารจัดการเรื่อง ระบบน้ำนี่ ไม่ต้องห่วงนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะ ทำเป็นห้อง เก็บสัมภาระนะครับตรงนี้นะครับกว้างใหญ่นะครับ นี่ตรงนี้ สามารถที่จะทำ ห้องเก็บสัมภาระตรงนี้นะครับ โอ้โหพื้นที่นี่ โอ้มากมายเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ บ้าน หนึ่งหลังนะครับแล้วก็ ที่ดินอีก ยี่สิบเจ็ดตารางวานะครับราคาขายนี่ ขายเพียง เก้าแสนห้าหมื่น บาท เก้าแสนห้าหมื่น บาทโอ้โหบ้านหนึ่งหลัง โอ้โห อยู่ใจกลางเมืองสุรินทร์นะครับราคาขนาดนี้นี่ โอ้หายากหาลำบากนะครับนี่บ้านหลังนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับ โรงเรียนต่างๆนะครับไม่ว่าโรงเรียน สิรินธร โรงเรียนสิรินธร โรงเรียนสุรวิทยาคาร นี่ หรือว่าโรงเรียนเมืองสุรินทร์ นะครับ โรงเรียนเทศบาลสอง โรงเรียนอนุบาลเมืองสุรินทร์ วิทยาลัย อาชีวศึกษาสุรินทร์ วิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์ โอ้โหวิทยาลัยวิทยาลัยพยาบาล สุรินทร์นะครับแล้วก็ นี่นะครับ เป็นบ้านที่อยู่ใจกลางเมืองสุรินทร์จริงๆนะครับ แล้วก็ โรงพยาบาลศูนย์ จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ ก็อยู่ใกล้ๆโรงเรียนใกล้ๆกับบ้านหลังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่สถานศึกษาต่างๆนี่จะอยู่ใกล้ๆกับ บ้านหลังนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับห้างบิ๊กซีห้างโลตัสห้างแมคโคร โอ้โหสารพัดห้างนะครับก็อยู่ใกล้ๆกับ บ้านหลังนี้นะครับโอ้การันตีได้เลยว่า ซื้อบ้านหลังนี้มานี่ โอ้สาธารณูปโภคอะไรนี่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ครบครันเลยทีเดียวนะครับสถานที่ต่างๆสถานที่ท่องเที่ยวก็ดีนะครับนี่ ก็อยู่ ใจกลางเมืองสุรินทร์เลยนะครับ โอ้ ราคานี้เนี่ยถือว่านำมาสุดๆนะครับจากที่ประกาศเคยประกาศขายมาแล้วนะครับ ราคา เมื่อก่อนนี้ก็ล้านกว่าบาทตอนนี้ก็ ลดดำลงมาแบบโอ้โหราคาแบบ จับต้องได้เลยนะครับราคานี้นี่ เก้าแสน ห้าหมื่นบาทเก้าแสนห้าหมื่นบาทโอ้โหบ้านพร้อมอยู่ โอนกรรมสิทธิ์ อยู่ได้ทันทีเลยนะครับนี่เหมาะสำหรับ ท่านที่มีบุตรหลานเล่าเรียนหนังสืออยู่ ใจกลางเมืองสุรินทร์นะครับในเมืองสุรินทร์นะครับ สามารถที่จะซื้อบ้านหลังนี้ ไว้สำหรับลูกหลานเข้าพักอาศัยอยู่นะครับ ดีกว่าไปเช่าหอพักหรือว่า สถานที่ อื่นนะครับที่ไม่ใช่บ้านนะครับที่ เกี่ยวกับ หอต่างๆนะครับ ถ้าเช่าหอนี่คิดเป็นรายเดือนก็ หลายบาทนะครับ ถ้าเช่าบ้าน ก็หลายบาทเช่นกันนะครับแต่ถ้าเราซื้อบ้านมานี่เป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองเลยนี่ครับกว่าลูกกว่าหลานจะเล่าเรียนจบก็ เราก็สามารถที่จะได้บ้าน หนึ่งหลังนะครับหลังจากลูกหลานเรียนสำเร็จนะครับโอ้โหเป็นที่ โอ้โห โอกาสนี่ ถือว่า ถ้าไม่มาเอาตอนนี้นี่ผมว่า เสียใจอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าโอกาส ดีๆอย่างนี้นี่หายากหาลำบากนะครับ บ้านใจกลางเมืองสุรินทร์แล้วก็ ราคาถูกขนาดนี้นะครับ หาไม่มีอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ท่านใดที่กำลังมองหาบ้าน พักอาศัยอยู่ใจกลางเมืองสุรินทร์นะครับ บ้านหลังนี้นะครับราคาขายขาย เก้าแสน ห้าหมื่น บาท เก้าแสนห้าหมื่น บาท สนอกสนใจก็ติดต่อผมนะครับนายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก แปด แปด ห้า วันนี้ก็ขอขอบคุณไปยัง เจ้าของบ้าน แล้วก็ทีมงานนะครับที่ไว้วางใจให้ ผมนายพิสิทธิ์บุญเพิ่ม หรือเคนเมืองสุรินทร์ได้มานำเสนอขาย บ้านพร้อมที่ดินนะครับ หลังนี้ ต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านไว้ในโอกาสนี้ก็คงจะกล่าวคำว่า สวัสดีครับ